สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะสู่ช่อง Nada Tarot ค่ะ วันนี้ก็มาทำนายดวงกันอีกเช่นเคยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าวันนี้ดวงนะคะที่จะทำนายให้กับทุกคนนั้นเป็นเรื่องอะไรนะคะ โอเค เอ่อขออนุญาตใช้ไพ่นะคะในการแบบว่าอืมอยากจะสื่อเรื่องอะไรก็คือสื่อออกมาเลยนะ Judgment อืม แปดไม้ เด็กดาบ ห้าใบแล้วกันนะคะ เพราะว่าสามใบนี้ไม่พอเนาะ หกดาบ แล้วก็อีกใบหนึ่ง สามเหรียญ อืม วันนี้น่าจะเป็นเรื่องของการงาน การเงินนะ เออ เอ่อ ช่วงเวลานี้นะ ก็ต้องบอกว่า ตัวของคุณเองอะอยู่ในช่วงที่ ถ้าขยันนะ ถ้าทำงาน ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่คุณติดหรือมีปัญหาอุปสรรค ถ้าคุณไม่รอคอย แล้วคุณลงมือทำเลยอะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เข้ามานะ โดยเฉพาะ การที่คุณน่ะอาจจะเป็นคนที่ทำงานอะไรอย่างน้อยก็ต้อง สองสาม อย่างเป็นต้นไปนะคะ เรียกได้ว่า ไม่รอไม่งอมืองอเท้า ชีวิตคุณร่ำรวยโดดเด่นแน่นอนนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับ การกระทำของคุณเองนะคะ ซึ่งจะเป็นตัวตัดสินนะว่าคุณจะมีคุณจะได้หรือคุณจะ ไปต่อกับชีวิตของคุณได้หรือไม่นะ บางคนน่ะเหมือนกับพัก แล้วก็ พอรู้สึกว่าตัวเองไม่ไหวก็คือหยุดอะ หยุดแล้วก็ไม่คิดที่จะแก้ไขปัญหาเหมือน เหมือนก็คือพักมากเกินไปแล้วก็ หนีปัญหา โดยการที่ รอคอยโชคชะตาวาสนาพรหมลิขิตก็ได้ ซึ่งจริงๆแล้วอะถ้าคุณอยากจะแบบทำชีวิตของคุณให้ดีอะ คุณก็ต้องสู้ให้หนักให้เหนื่อยหน่อยนะคะ เหมือนที่บางคนอะเราลองดูตัวอย่างของดาราอย่างเงี้ย อย่างเช่นอาจารย์ไปอ่านคุณกระแตอาสยามอะ ชีวิตเขาที่ผ่านมานี่คือแบบลำบากมากๆเลยนะคะ แต่พอเขาได้ลุกขึ้นสู้ เอ่อ เขาอาจจะเริ่มต้นมาจากแบบ เอ่อ หางเครื่องหรือแบบต่อยมวย หรือ อื มค้าขายนู่นนี่นั่นเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ณปัจจุบันเนี้ยไปดูชีวิตของเขาค่ะมีบ้านร้อยล้านอย่างเงี้ยเออแล้วก็ร่ำรวยมากทำธุรกิจมีแฟนก็ดีดีเนาะเออดูแบบเราเห็นแล้วเราก็อิจฉาเขาเนาะนิดนึงเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกเลยว่าอืมถ้าคุณไม่รอคอยโชคชะตาวาสนาหรือพรหมลิขิตเนี่ย เพียงแค่คุณลุกขึ้นสู้นะชีวิตของคุณก็จะแบบ ไม่มีห่วงอะ่ะเออเนี่ยไม่มีห่วงไม่ต้องมาห่วงหน้าพะวงหลังกะอะไรทั้งสิ้นนะ แล้วถามว่าอืม มันจะแบบเริ่มต้นได้เมื่อไหร่ เนี่ย อาจารย์คิดว่าตัวของคุณเองอ่ะน่าจะมี เอ่อ ตัวช่วยเออซึ่งก็อาจจะเป็นคู่รัก หรือคุณอาจจะได้อะไรมาจากการที่คุณลงมือกระทำนะแล้วลูกค้า หรือคนที่สนับสนุนคุณก็มีเยอะแยะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณตั้งใจจริงอ่ะจะมีคนมาหยิบยื่นให้คุณนะ เออเนี่ยภาระหนี้สินนะหรือพันธะผูกพันอะไรทั้งหลายแหละที่คุณมีอยู่อ่ะ มันก็จะแบบ เบาบางลงไปเนี่ยตอนเนี้ยคุณหนักคุณเหนื่อยคุณทุกข์คุณเศร้าคุณเครียด มากๆไม่รู้ว่าจะเดินหน้าต่อยังไงนะกับเรื่องของภาระหนี้สินอะไรอย่างเงี้ย ทุกอย่างนะคะมันจะขึ้นอยู่กับการ คิด มีไอเดียหรือวางแผนหรือลงมือทำอย่างจริงจังของคุณเองนะ เนี่ย คือถ้าสู้ถ้าไม่หวั่นเนี่ยเห็นไหมคนนี้เขาบุกตะลุยไปข้างหน้าหนักมากเชื่อได้ว่าชีวิตของคุณน่ะเนี่ยทุกอย่างมันจะพัฒนามันจะก้าวหน้ามันจะเจริญเติบโต เอ่อคนที่แบบเงินเดือนน้อยนะคะหรือรายได้น้อยเนี่ยรายได้ของคุณก็จะมาเต็มเลยนะ ถามว่าอีกนานไหมคุณถึงจะมีแรงบันดาลใจเนี่ยตอนนี้ ให้ คิดนะคะแล้วก็ หันหลังให้กับความเศร้าในอดีตเลยนะอะไรที่ทำให้คุณทุกข์หรือเศร้าหรือคุณรู้สึกแย่หรือรู้สึกว่าเออทำไมที่ผ่านมาเนี่ยชีวิตฉันมันถึงเป็นอย่างเงี้ยหยุดโทษตัวเอง หยุดท้อแท้แล้วก็หยุด หยุดที่จะ เอ่อมัวแต่ โทษโชคชะตาวาสนาหรือพรหมลิขิตอะไรก็แล้วแต่นะ แล้วก็ปรับเปลี่ยนนิสัยของตัวเองค่ะ ถ้าขี้เกียจเกียจคร้านอยู่เวลานี้ก็ลงมือทำได้แล้วขยันได้แล้วไปต่อกับชีวิตได้แล้วนะคะไม่ใช่ว่ามาจ่อมจมอยู่กับความเศร้าความเครียดหรือ จมอยู่กับการกระทำเดิมๆอ่ะ มันไม่ได้คิดที่จะต่อยอดหรือพัฒนาอะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นแสงสว่างได้แล้วนะคะ หาคำตอบให้กับตัวคุณเองได้หรือยังนะ ถ้าหาได้แล้วอ่ะ เออ ก็ให้รีบลงมือทำเลยนะ นั่นจะคือสิ่งที่สร้างความเจริญมั่นคงมั่งคั่งอย่างยั่งยืนให้กับคุณได้นะ ถามว่าคุณควรประกอบอาชีพอะไรหรือควรจะทำอะไรให้ดี อืม จริงๆคุณมีอยู่ในใจอยู่แล้วแหละนะ คุณรู้อยู่แล้วว่าคุณต้องทำอะไร บางครั้งบางคนนะอาจจะมี สามสี่ อย่างด้วยซ้ำไปนะคะ เขาบอกแล้วนะคะ เงินมันอยู่ในอากาศนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณไขว่คว้าไว้ได้ก็ให้คุณคว้านะ หรือถ้าหากว่าณเวลานี้แบบคุณใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายหรือฟุ่มเฟือยอะไรเงี้ย คุณก็ต้องรู้จักเก็บแล้วก็รู้จักหามาเพิ่มนะคะ อย่าพยายามจะใช้ รายจ่ายให้มากกว่ารายได้นะคะ ถ้าคุณมีรายได้เท่าไหร่คุณก็ใช้แบบเซฟนะคะ อาจจะแบบใช้หนึ่งเก็บสอง หรืออาจจะใช้สองเก็บหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เอ่อ ยังไงก็ตามแต่อย่าให้มันเกินจากรายได้ของคุณนะคะ อันนั้นคือเซฟแล้วก็ปลอดภัยเนี่ยไพ่บอกว่าถูกต้อง ถูกต้องใช่เลย นี่คือหนทางหรือแสงสว่างที่คุณควรรู้ได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากคุณลงมือทำเนี่ยชีวิตคุณจะดีขึ้นเมื่อไหร่ อืม ไม่น่าจะแบบ เกินเก้าเดือนนะ ไม่น่าจะเกินเก้าเดือน เก้าสัปดาห์นับจากนี้ เออ ก็เอาให้น้อยไว้ก่อน คิดว่าเก้าสัปดาห์ เก้าสัปดาห์มันก็แค่สองเดือนนะ สองเดือน เพราะฉะนั้นอย่ามัวแต่นอนนะ อย่ามัวแต่นอนหรืออย่ามัวแต่กุมขมับแบบนี้นะ เลิกคิดมากแล้วทำมาหากินนะคะ เพราะตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเนี่ย จบเพื่อเริ่มต้นใหม่ ชีวิตที่เคยเลวร้ายที่เคยแย่ไม่เอาแล้ว นับจากนี้นะคะ ปลุกปั่น เออ หรือสร้าง passion ให้กับตัวคุณเองนะ แล้วคุณจะมีการเงินที่เต็มสิบ เพราะไม่มีใครรักคุณ เมตตาคุณ ช่วยเหลือคุณได้เท่ากับตัวของคุณเองนะคะ ตัวนั้นตัวเอง เอ้ย ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนจริงๆค่ะ อย่ามัวสับสน ลังเล หรือมองไม่ขาดนะคะ เพราะฉะนั้นมองให้ขาดนะ เลิกปิดหูปิดตา แล้วก็เลิกแบบ เอ่อ ฟังนู่นนี่นั่น แต่ไม่ลงมือกระทำอ่ะ เออ อาจจะมีคนที่เตือนที่สอนที่บอกคุณมาแบบเยอะแยะมากมายนะคะ เนี่ยคุณอาจจะได้รับเรื่องราวอะไรต่างๆจากสื่อโซเชียลเยอะแยะมากมายเลย แต่ถ้าคุณไม่เลือกลงมือที่จะกระทำอ่ะ อืม คุณก็จะไม่ได้มา เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อมองเห็นหนทางแล้วนะคะ มองเห็นหนทาง ไขว่คว้าโอกาสนี้เอาไว้นะคะ แล้วก็ทำแล้วก็สร้างให้มันเกิดให้มันมีขึ้นมานะคะ แล้วความจนน่ะ จะล่มสลายไปเองนะคะ ความจนมันจะพังทลายจากชีวิตคุณนะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะมีปาฏิหาริย์ มันจะเหมือนกับว่าคุณได้ปลุกชีวิตของตัวเองขึ้นมาใหม่นะ เนี่ย ขอให้คุณมั่นใจ และมีอีโก้กับตัวเองอะ่ะ เออ คือถ้าฉันไม่รวยแล้วใครจะรวย คิดอย่างนี้นะ ถ้าฉันไม่รวยแล้วใครจะรวย มองบวกเข้าไว้นะคะ แล้วก็ลงมือทำเข้าไว้ แล้วคุณจะได้ congratulation นะคะ แน่นอนนะ อาจารย์ก็อยากให้คุณ congrat เร็วๆนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู Oracle สำหรับนี้กันบ้างนะ ไพ่ Oracle เขาจะบอกอะไรคุณนะ อ่ะ สำหรับนี้นะคะ ก็เป็น Wisdom Oracle อืม เดี๋ยวอาจารย์จะให้ ไพ่ Oracle มาช่วยบอกคุณด้วยนะ ว่าเออชีวิตของพวกคุณเนี่ย ที่อาจารย์เปิดไพ่มาเนี่ย ต่อไปมันจะเป็นยังไง อืม นี่ไง การเคลื่อนไหว การกระตือรือร้นนะคะ ไพ่มาแล้วนะ เขาบอกว่าให้คุณมีความสมดุลอารมณ์ ความรู้สึกของตัวเอง แล้วก็พยายามเคลื่อนไหว อย่าขี้เกียจค่ะทุกคน อย่าขี้เกียจ ให้คุณลงมือกระทำนะคะ เนี่ย flexible ทุกอย่างมันยืดหยุ่นได้นะ ทุกอย่างจะปรับได้ ถ้าคุณติดหรือคุณขัดอยู่อะ แล้วคุณไม่ลุกขึ้นมาสู้ มันก็จะไม่ทำให้ตัวคุณเบาขึ้นหรือสบายขึ้น เห็นไหมคนเนี้ย เขาสามารถตั้งตัวได้ แล้วก็ไม่โอนเอ็นไปทางไหนอะ เพราะนั้นลงมือกระทำนะคะ เคลื่อนไหวค่ะ เคลื่อนไหว กระฉับกระเฉงนะคะ กระฉับกระเฉง แล้วลุกขึ้นมาสู้ แล้วคุณก็จะได้รับการยืดหยุ่น ถ้าหากมีหนี้สินอยู่ ผ่อนชำระหนี้สินไปเรื่อยๆค่ะทุกคน ยิ่งผ่อนยิ่งลดค่ะ หนี้คุณก็จะลดนะคะ time to go ได้เวลาไปนะคะ ไปไหนนะคะ ได้เวลาไปจากความอับจนหนทาง ไปจากความยากจน ไปจากความขัดสนขาดแคลน เพราะนั้นไปข้างหน้าค่ะ มุ่งไปข้างหน้า อย่ามัวแต่หยุด แล้วก็ท้อ แล้วก็ไม่ไปไหนไม่ทำอะไร เห็นไหม เขาบอก go to the sea ฝ่าไปเลยค่ะ คลื่นลมมรสุมนะ มันมีแน่ พายุโหมกระหน่ำ หรือมรสุมที่เข้ามาในชีวิตของพวกคุณน่ะ แต่ถ้าคุณน่ะไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่ ขอแค่คุณออกเดินทางไป เชื่อแน่นะคะ เชื่อได้แน่นอนว่าทุกอย่างมันจะดีขึ้น เห็นไหมคะเนี่ย เอ่อ ถ้าคุณเคยเป็นคนที่รวยหรือมีทุกสิ่งทุกอย่างมาแล้วอะ เดี๋ยว ความร่ำรวยนั้นนะคะ เอ่อ มันก็จะย้อนกลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่งนะ ไพ่เขาบอก round and round ก็คือการอ้อมกลับมา อ่า เมื่อลงมือเดินออกไปแล้ว ฝ่าฟันแล้ว เดี๋ยวคุณก็จะได้หยุดพักในเวลาที่คุณรวยนะคะ ในเวลาที่คุณแบบมีทุกอย่างมาพร้อมอ่ะ เนี่ย โซเมทนะ บางคนนะ ในคนที่มาดูคลิปนี้ อาจจะมีคู่รักมาเปย์มาให้มาช่วยจ่ายด้วยก็ได้นะคะ นี่คือสิ่งที่เหมาะสมกับคุณนะคะ เขาอาจจะมาช่วยคุณในเวลาที่เหมาะสมและในเวลาที่คุณต้องการก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะ โอเค นี่มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ ถ้าหากคุณมาเจอคลิปนี้ คลิปนี้เป็นของคุณ แล้วก็ขอให้คุณ เอ่อ ก้าวไปข้างหน้าได้แล้วจริงๆ โชคลาภนะคะ ความสำเร็จมันไม่ได้ได้มาด้วยความบังเอิญนะคะ ทุกคนมันได้มาด้วยการกระทำนะคะ ถ้าหากเราไม่มีดวงในการเสี่ยงโชคในการแบบเล่นการพนันหรืออะไรก็แล้วแต่ ซึ่งไม่ขอแนะนำนะคะ ให้ไปเล่นการพนันน่ะ เออ อีกหน่อยนึงนะ ชีวิตของคุณมันก็จะมีความร่ำรวยนะ คุณจะไปไกลได้กว่าที่คิดนะคะ เนี่ย โปรดจงมี Lion Heart นะคะ ก็คือหัวใจอันแข็งแกร่ง หัวใจที่ยิ่งใหญ่นะคะ ในการที่จะสู้นะ คุณลองไปฟังเพลง อืม ของคริสติน่าก็ได้ เพราะฉันนั้นต้องการมีเสี้ยวนาที ที่ยิ่งใหญ่ ให้ใจจดไว้นานเท่านาน อยากจะได้ภูมิใจที่มือฉันเคยได้เอื้อมผ่าน ได้เก็บดาวที่แสนไกล ด้วยตัวฉันเอง อย่าลืมนะคะทุกคน ขอให้คุณไปทำตามเพลงนี้นะคะ ไขว่คว้าดาวนะคะ ไขว่คว้าสิ่งที่คุณอยากได้เมื่อลงมือที่จะกระทำนะ คุณต้องได้แน่นอน โอเค อาจารย์ก็ฝากไว้เท่านี้ค่ะ อ้อ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัว ทักหาอาจารย์ได้นะคะ รายละเอียดการติดต่อสื่อสารอยู่ใต้คลิปนี้แล้ว วันนี้คงต้องลาไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ